เอามาฟัง case study กัน ลูกเข้าวัดครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองห้าสองแปด ขณะนั้นลูกอายุได้สิบเจ็ดปี โดยการชักชวนจากพี่สาวลูกคุณป้า นับตั้งแต่บัดนั้นลูกและทุกคนในครอบครัวก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมมาตลอด ขณะนี้ตัวลูกได้เดินทางมาศึกษาต่อปริญญาเอก ทางด้านวิชาภาษาศาสตร์ ที่กรุงวอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยทุนจากหน่วยงานแห่งหนึ่ง และใกล้จะสำเร็จการศึกษาในเร็ววันนี้ ได้มีโอกาสมาทำบุญปฏิบัติธรรมที่วัดภาวนาดีซีศูนย์เวอร์จิเนีย และเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันเป็นประจำเสมอค่ะ ทางศูนย์ได้ให้โอกาสลูกส่งคำถามเพื่อเป็น case study ในรายการฝันในฝัน ลูกรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับโอกาสครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับความเมตตา จากหลวงพ่อที่จะได้พิจารณาดังต่อไปนี้ คุณพ่อ อดีตเป็นวิศวกรรถไฟ เสียชีวิตเมื่อปีหนึ่งห้า อายุได้สามสิบปี ด้วยโรคมะเร็งในตับ ครอบครัวทางฝ่ายคุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคนี้ โดยที่ไม่เคยดื่มเหล้า หลายคน เช่นคุณปู่และคุณป้าของลูก เป็นมะเร็งในตับคนนี้ เห็นไหมสามสิบปีก็ไปแล้ว คุณพ่อเป็นคนใจดีอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูงเจ้านายและผู้หลักผู้ใหญ่ แต่มีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่คุณพ่อทำเป็นการหารายได้พิเศษให้แก่ครอบครัวก็คือ เป็นพนักงานขายบัตรผ่านประตูสนามม้าแข่ง เป็นครั้งคราวในช่วงเสาร์อาทิตย์ คุณตาเป็นคนจีนจึงเรียกว่ากง กงเสียชีวิตเมื่อหกกันยายนปีสามสิบ อายุแปดสิบปี กงเสียชีวิตโดยนอนหลับไปเฉยๆ หลังจากใส่บาตรในตอนเช้าเสร็จ ปกติกงจะใส่บาตรเป็นประจำและใส่บาตรคราวละมากๆกับพระ หลายรูป กงเป็นคนใจดีใจบุญและใจกว้าง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น กงเคยอุปถากพระทั้งวัดเป็นประจำ และทำทานคราวละมากๆเช่นทำอาหารถวายวัดเป็นหับๆคอยดูแลภัตตาหารกับพระที่มาสอบเรียนธรรม วันที่ทำพิธีกรรมเผาศพกง มีคนมาร่วมงานมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ของวัด และวันนั้นพระอาทิตย์ทรงกรดทั้งวัน อย่างไรก็ตามขณะที่กงมีชีวิตอยู่ กงเคยทำปาณาติบาตมาหลายครั้ง เช่นฆ่าเป็ดฆ่าไก่มาไหว้เจ้า หรือแม้แต่ฆ่าเป็ดไก่เพื่อทำอาหาร เลี้ยงพระ มาเลิกฆ่ามาสิบปีสุดท้ายนี้เอง กงมีอาชีพค้าขาย ประสบความสำเร็จมาก แต่ถูกโจรปล้นหมดตัว แล้วก็กลับมาตั้งตัวได้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง คุณยายเป็นคนไทยเสียชีวิตเมื่อปีเก้าสี่ อายุได้สามสิบสี่ปี ขณะที่ตั้งครรภ์ลูกคนที่เจ็ดได้หกเดือน โดยการเส้นเลือดในสมองแตก คุณยายมีลูกทั้งหมดหกคน ที่เหลือรอดชีวิตมาสองคน คือคุณแม่และน้าชายลูกอีกสี่คน คุณแม่และน้าชาย ลูกอีกสี่คนจะเสียชีวิตหลังเกิดได้สามสี่เดือนบ้าง ห้าหกเดือนบ้าง คุณแม่อายุหกสิบเอ็ดปีเข้าวัดครั้งแรกวันอาสาฬหบูชา ปีสามแปด และมาวัดเป็นประจำทุกอาทิตย์ คุณแม่บอกบุญสร้างองค์พระและทำเอง ได้กว่าหนึ่งร้อยสี่สิบองค์ ไม่เคยบกพร่องในการนำทานรักษาศีลเจริญภาวนา คุณแม่เป็นลูกกำพร้าตั้งแต่อายุสิบขวบ เป็นม่ายตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าปี และก็ไม่ได้แต่งงานใหม่ มีบุตรคือลูกเพียงคนเดียว ชีวิตหลังจากเป็นม่ายค่อนข้างลำบาก เพราะมีอาชีพเป็นช่างเย็บเสื้อ รายได้ไม่มาก ปัจจุบันคุณแม่มีโรคประจำตัวคือโรคความดันโลหิตสูง สูงมาก เพราะแพทย์เป็นประจำแต่ก็ยังไม่หาย และเมื่อสิบปีก่อนก็เป็นงูสวัสด์ที่คอด้านซ้าย ส่งผลให้ทุกวันนี้มีอาการคอตั้ง และปวดศีรษะด้านซ้ายเป็นประจำ คุณพ่อทำกรรมอะไรมาคะ ถึงได้อายุสั้น และเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่ตับทั้งที่ไม่เคยดื่มเหล้า คุณพ่อไปอยู่ภพภูมิไหน ได้รับบุญที่ลูกและคุณแม่อุทิศไปให้หรือไม่คะ การขายบัตรผ่านประตูในสนามม้าแข่งมีผลกรรม และจะส่งผลอะไรกับคุณพ่อหรือไม่คะ กงตายแล้วไปอยู่ภพภูมิใด การฆ่าเป็ดไก่เพื่อทำบุญจะมีผลกับชีวิตอย่างไร กงทำกรรมอะไรคะถึงได้ถูกโจรปล้นจนหมดตัว คุณยายเสียชีวิตแล้วอยู่ภพภูมิไหนคะ กรรมอะไรทำให้คุณยายเสียชีวิตขณะตั้งครรภ์ และกรรมอะไรทำให้เสียลูกไปหลายคน เมื่อลูกอายุเพียงไม่กี่เดือน คุณแม่ทำกรรมอะไรคะถึงทำเป็นโรคความดันโลหิตสูง และยังได้รับผลจากงูสวัสด์จนถึงทุกวันนี้ จะแก้ไขได้อย่างไรคะ จะต้องทำบุญอะไรที่จะส่งให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วได้รับผลบุญอย่างแรงกันทุกคนคะ อ่ะเรามาฟังกันเลย ฝันในฝันหลับตาแล้วฝันไปนะจ๊ะ หลับตาฝันไปเป็นตุเป็นตะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง พ่อ อายุสั้นเพราะ เคยเป็นทหารในอดีตชาติ และใช้ดาบ แทงข้าศึก ตรงชายโครงบริเวณตับจนเสียชีวิต กรรมนี้ตามมาทัน เลยทำให้เป็นมะเร็งที่ตับ ตายทั้งๆที่ไม่ได้ดื่มเหล้าและอายุสั้น กรรมปาณาติบาต ตายใหม่ๆวนเวียนอยู่กับครอบครัว นานเป็นสิบปี เพราะเป็นห่วงครอบครัว หลังจากนั้นก็ค่อยๆคลายความผูกพัน แล้วก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ จึงไปเกิดเป็นมนุษย์ ผู้ชาย ขณะนี้อายุราวสิบกว่าขวบ เป็นเด็กผู้ชาย การที่พ่อเคยไป ขายบัตรผ่านประตูสนามม้าแข่งนั้น ก็มีเศษกรรมบ้าง แต่กรรมนี้ยังไม่ถึงกับส่งผลให้ไปลงอบาย ถ้าส่งผลก็ จะเป็นอย่างนี้คือ เช่น อาจจะเป็นโรคหอบหืดเพราะม้าแข่งมันเหนื่อย หรือเกิดในตระกูลที่บิดามารดาหรือพี่น้องเล่นการพนันแข่งม้า ซึ่งจะทำให้เราไม่สบายใจ เพราะมีเชื้อพวกนี้ติดไปจ้ะ เนื่องจากสนับสนุนการแข่งม้าทางอ้อม ก็คือมีเศษกรรมบ้าง อาจจะเป็นอย่างนี้ คือเชื้อมันจะดึงดูดไปเกิดในครอบครัวที่ มีเชื้อการพนันอย่างเงี้ยแล้วทำให้เราไม่สบายใจ หรือเป็นโรคหอบหืด บ้างอะไร กงถูกโจรปล้นจนหมดตัวก็เพราะ เป็นเศษกรรมจากชาติในอดีต ในวัยหนุ่ม ได้ถูกเพื่อนชวนให้ไปเป็นโจร และร่วมปล้นเจ้าทรัพย์ แต่ต่อมาภายหลังก็เลิกจ้ะ นี่กรรมที่ถูกโจรปล้นนะนะ พอไปปล้นเขาก่อนนะ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น การฆ่าเป็ดไก่ทำบุญมีผลจ้า คือ ถ้าเมื่อใดบุญหย่อน ในช่วงนั้น กงก็จะอายุสั้น เพราะกรรมได้ช่องบาปได้ช่อง จะทำให้เป็นโรคภัยร้ายแรงอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเสียชีวิตก่อนวัยอันควร คือถ้าบุญยังหล่อเลี้ยงอยู่เพราะทำเอาข้าไปทำบุญ บุญยังหล่อเลี้ยงก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากบุญหย่อนลงมาเพราะบุญใช้ไปมันก็หมดลงไปเรื่อยๆถ้าหากไม่เติมบุญเพิ่มขึ้น บาปได้ช่องก็จะทำให้ เป็นโรคร้ายแรงอายุสั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง ของตายแล้วก็ไปเกิดเป็น ไปเป็น ครุฑ ครุฑชั้นสูง รูปหล่อ ขนสีทองสวยงามมาก ชั้นจตุมหาราชิกามีวิมานเป็นทองจ้า กรรมที่คุณยายได้เสียชีวิตขณะตั้งครรภ์ก็เพราะ เป็นกรรมในอดีต คุณยายได้มีสามี สามีมีอนุภรรยาในบ้านเดียวกัน แล้วก็อยู่ร่วมบ้านเดียวกัน ต่อมาอนุภรรยามีครรภ์ แล้วก็คลอดลูกออกมา คุณยายในชาตินั้นก็เลย กลัวว่าในอนาคต ถ้าลูกของอนุภรรยาโตขึ้น จะมามีส่วน ในทรัพย์หรือคุมทรัพย์ทั้งหมด คุณยายจึงใช้ให้คนรับใช้ ในบ้านนะ ไปแกล้งทารก แกล้งเด็ก ขณะเด็ก นอนหงาย ก็คนใช้จับนอนคว่ำ จะได้หายใจไม่ออกก็ตายเนี่ยเป็นต้น ในเวลาในขณะ ที่เด็กอายุแค่ไม่กี่เดือน ครั้งสุดท้ายอนุภรรยาก็มีลูกอีก จึงได้ใส่ยาพิษไปในอาหารทีละน้อย จนอนุภรรยาแท้งและตายทั้งแม่และลูก เศษกรรมนี้จึงทำให้ยายเสียชีวิตในขณะตั้งครรภ์ และลูกตัวเองตายไปหลายคนโดยอายุได้ไม่กี่เดือน คุณยายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ ผู้หญิง นานแล้ว และก็โตแล้ว เกิดเป็นคนตอนนี้ คุณแม่เป็นความดันโลหิตสูงและงูสวัสด์เพราะ กรรมในอดีตคุณแม่เกิดในสังคมเกษตรกรรม ฆ่าสัตว์ทำอาหาร และบางครั้งดูแลสัตว์ ดีบ้างไม่ดีบ้าง เช่นปล่อยสัตว์ให้ตากแดดตากฝน ให้เป็นโรค และก็ไม่ดูแลรักษาปล่อยให้ตายไปเอง หรือบางครั้งก็ทุบหรือตีหัวปลาเพื่อทำอาหาร จึงทำให้ปวดที่ศีรษะข้างซ้าย ส่วนกรรมที่เป็นงูสวัสด์ก็เพราะ บางครั้งก็จะเอาเชือกผูกคอวัวควาย ล่ามเอาไว้ และก็รัดมันแน่น มันก็พยายามดิ้นให้หลุด จนเชือกเนี่ยบาดคอเป็นแผล ในกรรมนี้ทำให้ คอเนี่ยมีปัญหาเนี่ย ก็ให้ทำบุญทุกๆบุญ แล้วที่ส่วนกุศลให้คู่กรรมคู่เวร รวมทั้งปล่อยสัตว์ปล่อยปลานะจ๊ะ ลูกก็ต้องทำบุญทุกๆบุญเลยจ้ะทั้งทานศีลภาวนา ให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ทำแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้จ้ะ